สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนเรื่องการดำเนินการขั้นมูลฐานและเมทริกซ์มูลฐานนะครับ Elementary Operation and Elementary Matrix นะครับ ในหัวข้อนี้จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการดำเนินการตามแถวขั้นมูลฐานเน้นตามแถวนะครับ Elementary Row Operation นะครับ ตัวอย่างเมทริกซ์นี้ครับ หนึ่ง สาม สอง สี่ นะครับ สมมูลครับ ลบเมทริกซ์ลบหนึ่งลบหนึ่ง สอง สี่ นะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สี่ถึงหก การดำเนินการขั้นมูลฐานนะครับ และเมทริกซ์มูลฐานนะครับในวินิยามดังนี้ครับ การดำเนินการตามแถวขั้นมูลฐาน เราเน้นแถวนะครับ Elementary Row Operation นะครับสำหรับเมทริกซ์ A คือ การกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้นะครับ ให้ดูดีๆนะครับ ข้อ หนึ่ง การสลับที่ระหว่าง สอง แถวใด ๆ ในเมทริกซ์ A แทนด้วยนะครับ อาร์ ไอ นะครับ อันนี้เชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับ อาร์ เจ นะครับสลับแถวนะครับก็เช่นแถวที่หนึ่งสลับกับแถวที่สองนะครับสลับนะครับโอเคนะครับ อาร์ ไอ ก็ต่อเมื่อ อาร์ เจ อันนี้คือเครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะครับ อาร์ หนึ่ง สลับแถวกับ อาร์ สอง นะครับ อันนี้เราใช้ความหมายการสลับกันนะครับ ข้อ สอง ครับ การคูณแถวใดแถวหนึ่งด้วยจำนวนจริง k คือจำนวนที่ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ คูณกับแถวใดแถวหนึ่งในที่นี้เราคูณได้แถว อาร์ ไอ นะครับเช่น k เป็นสาม แถวที่สองคือ อาร์ สอง ก็เอาสามคูณแถวที่สอง หรือนี่ครับ เอาลบสองคือ k นะครับ คูณแถวที่หนึ่งนะครับ นี่เงื่อนไขที่สองนะครับ เงื่อนไขที่สาม การคูณแถวใดแถวหนึ่งด้วยจำนวนจริง k เหมือนข้อสองครับ เหมือนแบบเดียวกันครับ แต่นำไปรวมกับอีกแถวหนึ่งที่ไม่ใช่แถวมันเองนะครับ ไปอีกแถวหนึ่งนะครับ เขียนแทนด้วย เค อาร์ ไอ บวก อาร์ เจ นะครับ โดยที่ i กับ j ไม่เท่ากันนะ เช่น เอาสองคูณแถวที่สามแล้วไปบวกกับแถวที่หนึ่งอย่างนี้ครับ เกมครับสองคูณ อาร์ สาม บวก อาร์ หนึ่ง หรือนี่ได้ครับ ลบสี่คูณแถวที่สอง อาร์ สอง ไปบวกกับแถวที่ที่มันมีแถวที่สี่ก็ได้ครับ ถ้ามีถ้ามีเมทริกซ์เมทริกซ์สี่คูณสี่นะครับ เช่นอีกครับ ลบสองคูณ อาร์ สาม ไปบวก ถ้าไปบวกก็ไปบวก R อีกแถวหนึ่งครับแถวที่สองก็ได้ครับนะครับโอเคไหมครับลักษณะนี้นะครับ ย้ำนะครับ จะมีสามขั้นตอนนะครับหนึ่ง การสลับที่การสลับที่นะครับ ใช้แต่ละสัญลักษณ์นี้นะครับ การสลับที่นะครับ การอันที่สอง การคูณแถวใดแถวหนึ่งด้วยจำนวนจริงที่ไม่เท่ากับศูนย์นี่ครับนะครับ เช่น สาม อาร์ สอง ลบ สอง อาร์ หนึ่ง นะครับ ข้อ สาม การคูณแถวใดแถวหนึ่งด้วยจำนวนจริง k แล้วนำไปรวมกันอีกแถวหนึ่งในตัวอย่างนี้นะครับหนึ่งครับกำหนดให้เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ สองคูณสามครับมีสองแถวสามหลักนะครับสองคูณสามจงหาเมทริกซ์ B C แล้วก็ D เมทริกซ์ B มีเงื่อนไขเกิดจากการสลับแถวที่หนึ่งแถวที่สอง นะครับอ่ะเราก็เริ่มครับ ตรงนี้คือแถวที่หนึ่งครับ นี่ครับ อาร์ หนึ่ง โรแถวที่หนึ่ง ตรงนี้แถวที่สองครับ อาร์ สอง เราสลับกันนะครับสลับแถวหนึ่งแถวสอง นี่ครับเห็นไหมครับ สี่ลบหนึ่งลบสองเป็นแถวสองขึ้นมาเป็นแถวหนึ่ง ลบหนึ่ง สอง สามแถวที่หนึ่งมาเป็นแถวสองเห็นไหมครับ โอเคครับได้เมทริกซ์ B ครับ ต่อไปเมทริกซ์ C ครับ เกิดจากการที่เอาสามคูณแถวที่สองแล้วบวกแถวที่หนึ่ง อ่าเมทริกซ์ใหม่นะครับอย่างนี้ใหญ่นะครับ สี่ ลบหนึ่งนี่เหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ สาม อาร์ สอง ก็สามคูณนี้ครับสาม สี่ครับสิบสองทันไหมครับ สาม สี่ สิบสองคูณเขียนสิบสองนะ และบวกแถวที่หนึ่งคือลบหนึ่ง เห็นไหมครับ ต่อไปสามคูณลบหนึ่งได้ลบสาม และบวกกับสองครับบวกแถวที่หนึ่ง ต่อไปสามคูณลบสองเป็นลบหก แล้วบวกกับสามแถวที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ โอเคไหมครับ ตรงนี้ เครื่องหมาย สมมูลครับ อ่านได้แล้วครับได้สิบเอ็ด ได้ลบหนึ่ง ได้ลบสาม อันนี้เหมือนเดิมครับสี่ ลบหนึ่ง ลบสอง โอเคไหมครับนี่ครับเมทริกซ์ที่เกิดขึ้นเมทริกซ์เมทริกซ์ C ครับอ่าดูตรงนี้สวยครับ นี่ครับ ก็คือสิบเอ็ดลบหนึ่งลบสาม สี่ลบหนึ่งลบสองเห็นไหมครับ โอเคไหมครับได้นะเมทริกซ์ D ที่เกิดจากเงื่อนไข เอาสองคูณแถวที่หนึ่ง แล้วไปบวกแถวที่สอง นะครับเมทริกซ์ D นะครับอ่าเราก็เริ่มครับ เอาสองคูณแถวที่หนึ่งเอาเขียนนี้ก่อนนะครับ สองแถวหนึ่ง สองคูณลบหนึ่งได้ลบสองถูกไหมครับเอาสองคูณได้ลบสอง โอเคช้าครับลบสอง สองคูณสองคูณสองได้สี่เก็บไว้ไว้ก่อนนะครับ สองคูณสามได้หก ตัวนี้คือสอง อาร์ หนึ่ง ลบสอง สี่ หกนะครับแล้วไปบวก อาร์ สอง ไปบวกอันนี้นะครับบวกนี้ ได้ได้ครับ ลบสอง บวกสี่ ช้านะครับ สี่ บวกลบหนึ่ง หก บวกลบสอง ข้างบนนี้เหมือนเดิมครับลบหนึ่งสองสาม นะครับอ่า ก็ได้ครับ ลบหนึ่ง สอง สามอันนี้ก็สมมูลกันนะครับอันนี้สมมูลกันลบสองบวกสี่ได้สอง สี่ หักออกหนึ่งเหลือสาม หกหักออกสองเหลือสี่นี่ครับเมทริกซ์ใหม่ที่เกิดขึ้นนี่นี่คือเมทริกซ์ D นี่ครับเมทริกซ์ D นะครับเมทริกซ์ D อ่าดูภาพสวยงามให้ชัดครับเมทริกซ์ D นี่ครับเห็นไหมครับเมทริกซ์ D ก็คือลบหนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่นั่นเองโอเคนะครับได้นะครับ ต่อไปครับให้เมทริกซ์สามคูณสามนะครับจงหาเมทริกซ์ต่อไปนี้เมทริกซ์ B นะครับเกิดจากเงื่อนไข สลับแถว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง สลับที่กันครับสลับแถวนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเอาลบสองคูณแถวที่หนึ่งแล้วไปบวกแถวที่สามเงื่อนไขเมทริกซ์ B ตรงนี้ครับ อ่ะเราดูเมทริกซ์ B ครับ เราเริ่มนะครับ นี่ครับ สลับที่แถวหนึ่งแถวสองแถวหนึ่งคือหนึ่ง สามลบห้าไหมครับหนึ่ง สามลบห้านี่ครับ แถวที่หนึ่ง แล้วแถวที่สองนี่สอง สี่ หนึ่ง สลับกันครับ อันนี้ก็สลับกัน นี่ครับก็ได้สอง สี่ หนึ่งแถวที่หนึ่งกลายเป็นแถวที่หนึ่ง หนึ่ง สามลบห้าเป็นแถวที่สอง โอเคครับได้เอาลบสองคูณแถวที่หนึ่ง แล้วไปบวกแถวที่สามครูทำทีละอย่างนะครับอ่าต่อจากนี้นะครับเอาลบสองคูณแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งตรงนี้แถวที่หนึ่งคือนี่นะครับแถวที่หนึ่งเอาลบสองคูณนะครับ เสร็จแล้วไปบวกไปแถวที่สามอ่านี่ครับจะได้นี่ครับ ลบสองคูณแถวที่หนึ่งนะครับลบสองคูณสอง แล้วบวกแถวที่หนึ่งคือลบหนึ่งเห็นไหมครับบวกแถวที่สามคือลบหนึ่งเห็นไหมครับนี่ทันนะครับ ต่อไปลบสองคูณสี่นะครับแล้วมาบวกกับสองตัวนี้นะครับ ลบสองคูณหนึ่งแล้วมาบวกกับสองเห็นไหมครับพอนี้ยังมีมีสามแถวนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือ อาร์ สาม อันนี้คือ อาร์ หนึ่ง อันนี้ครับ เอาลบสองคูณนี้นะ ลบสองคูณสองนี่ครับลบสองคูณสองลบสองคูณสี่นี่ครับลบสองคูณหนึ่งนี่ครับแล้วนำไปบวกแถวที่สามก็บวกด้วยลบหนึ่ง แล้วบวกได้สอง แล้วบวกได้สองตัวนี้ทำไหมอ่าโอเคนะครับ อ่าก็จะได้เมทริกซ์ B ที่เกิดขึ้นนะครับ สอง สี่ หนึ่งใช่ไหมสอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สามลบห้า หนึ่ง สามลบห้าตัวนี้ลบสี่รวมลบหนึ่งเป็นลบห้า อันนี้ลบแปดบวกสองได้ลบหก อันนี้ลบสองบวกสองได้ศูนย์นั่นเองครับโอเคครับเพราะฉะนั้นเมทริกซ์ B เกิดจากการนี้ครับ สลับแถวที่หนึ่งแถวที่สองและเงื่อนไขสองคือเอาลบสองคูณ อาร์ หนึ่ง ได้บวก อาร์ สาม ก็ได้เมทริกซ์ B ใหม่ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ โอเคสองครับเมทริกซ์ C นะครับเมทริกซ์ C เกิดจากเงื่อนไข เอาแถวที่หนึ่ง นะครับก็คูณเอาลบหนึ่งคูณ R คูณแถวที่สองแล้วไปบวกแถวที่หนึ่ง นะครับแซงแถวที่หนึ่งเป็นหลักนะฮะเอาลบหนึ่งคูณ อาร์ สอง แล้วไปบวกแถวที่หนึ่งนะครับและอีกเงื่อนไขหนึ่งเอาสามคูณแถวที่หนึ่ง ไปบวกแถวที่สาม เอาสามคูณ อาร์ หนึ่งได้บวกแถวที่สามอ่ะเราก็เริ่มครับ อ่าคุยช้านะ ลบหนึ่งคูณ อาร์ สอง นี่คือ อาร์ สอง ถูกไหมครับเอาลบหนึ่งคูณ อาร์ สอง คูณแถวที่สอง สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง ลบหนึ่งคูณสี่ได้ลบสี่ ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่ง แล้วนำไปบวกแถวที่หนึ่งนะครับแถวที่หนึ่งก็คือครับหนึ่ง สาม ห้า ก็เป็นหนึ่งบวกลบสอง ลบสี่บวกสาม ลบหนึ่งบวกลบห้าทันไหมครับนะฮะผลลัพธ์ที่ได้นี่คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวกลบสองได้ลบหนึ่ง สามบวกลบสี่ได้ลบหนึ่ง ลบห้าลบหนึ่งรวมกันเป็นลบหกอ่าได้ตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งลบหกเห็นไหมครับ แถวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงคือแถวที่หนึ่งนะครับ ตาม ตามนิยามข้อที่สามนะครับนะครับโอเคนะครับต่อไปครับอีกตัวหนึ่งครับ เอาสามไปคูณแถวที่หนึ่ง นะครับ แล้วนำไปบวกแถวที่สามอ่าจะได้อะไรครับดูนี่ครับ นี่ครับ สามคูณแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งในตรงนี้ครับดูตรงนี้นะครับ สามคูณลบหนึ่งได้ลบสามเห็นไหมครับสามคูณลบหนึ่งได้สาม สามคูณลบหนึ่งได้ลบสาม สามคูณลบหกได้ลบสิบแปดตรงนี้ทันไหมครับนะครับโอเคนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ ลบสาม ลบสามลบสิบแปด โอเคนะครับ ต่อไปนำไปบวกแถวที่สาม ต่อไปนำไปบวกแถวที่สามเอาผลลัพธ์ที่ได้นี้ครับบวกแถวที่สามแถวที่สามมีอะไรครับลบหนึ่ง สอง สอง ก็กลายเป็นลบสามบวกลบหนึ่ง ลบสามบวกสอง ลบสิบแปดบวกสอง ทันนะครับ วิธีนะ ต่อไปครับลบสามลบหนึ่งเป็นลบสี่ลบสามบวกสองได้ลบหนึ่งลบสิบแปดบวกสองได้ลบสิบหก นี่ครับ นั่นเมทริกซ์ C ที่เกิดขึ้นก็คือ ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหก สอง สี่ หนึ่งลบสี่ลบหนึ่งแล้วก็ลบสิบหกนั่นเอง ข้อต่อไปครับเมทริกซ์ D นะครับเกิดจากเงื่อนไขนะครับ เอา ลบ อาร์ หนึ่ง ก็คือลบหนึ่งคูณแถวที่หนึ่งและนำไปบวกแถวที่สองนะครับอีกเงื่อนไขหนึ่งแถวที่สามหารได้สองนะครับอ่าข้อนี้ตัวนี้ตามกฎตามนิยามข้อที่สามนะครับอันนี้นิยามข้อที่สองนะครับอ่าเราก็เริ่มก่อนครับ ไปเอาลบหนึ่งคูณแถวที่หนึ่ง นะครับแล้วค่อยไปบวกแถวที่สอง ก็จะได้นี้ครับ ลบหนึ่งคูณแถวหนึ่ง นะลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณสามได้ลบสาม ลบหนึ่งคูณลบห้านี่ก็เป็นลบลบห้าหรือบวกห้านะครับ เสร็จแล้วไปบวกแถวที่สองแถวที่สองคืออะไรแถวที่สองคือนี่ครับสอง สี่ หนึ่ง ก็บวกได้สองบวกได้สี่บวกได้หนึ่งนะครับไม่งงนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็ได้ผลลัพธ์มาครับ นะครับ หนึ่ง ลบหนึ่งบวกสองได้หนึ่งลบสามบวกสี่ได้หนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับโอเคนะครับ ต่อไปครับ เงื่อนไขที่สองแถวที่สามตรงนี้ครับเอาล่าสุดนะแถวที่สามหารได้สองครับ นี่ครับแถวที่สามหารได้สองลบหนึ่งหารได้สอง สองหารได้สอง สองหารได้สองผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ เมทริกซ์ D นั่นเองครับได้เป็นหนึ่ง สามลบห้า หนึ่ง หนึ่ง หก ลบ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่ง นี่คือเมทริกซ์ D นั่นเอง โอเคครับได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ